ครับสวัสดีนักเรียน ชั้นม.1 ทุกคนครับพบกับพระอาจารย์ณัฐชัยโกวิทุโรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น วันนี้นะครับพระอาจารย์จะมานำเสนอ เรื่องของศาสนาสัมพันธ์นะครับ นะ ความจำเป็นที่เราควรเรียนรู้ศาสนาอื่นนะครับ เราถึงจะเป็นชาวพุทธนะก็ใช่ว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องวิชาพระพุทธอย่างเดียว นะครับใน ประเทศไทยนั้นมีมากมาย หลายศาสนาหลายลัทธินะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ นะครับศาสนาอื่นบ้าง นะครับ ความสำคัญของศาสนา นะ ทุกศาสนานะครับ นะทำให้คนมีความสุขสงบทางใจ นะส่งผลให้สุขภาพร่างกาย ดีไปด้วย นะครับ ทำให้คนอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างสันติ และกลมเกลียว นะครับ เป็นแรงบันดาลใจสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเช่นวัฒนธรรม ประเพณี ศาสนสถาน นะครับ ดังนั้นหมายความว่า ทุกศาสนา นะสอน คล้ายกัน มีแนวทางที่ปฏิบัติคล้ายกัน นะครับ นะเป็นที่พึ่ง ทางจิตใจ เหมือนกัน นะครับ แต่ บางคนนั้น บิดเบือนศาสนา นะใช้หลักคำสอนไปในทางที่ผิด นะครับ เราก็ต้อง พิจารณา ให้ดีนะครับว่า บุคคลไหนควร เชื่อควรฟัง บุคคลไหนที่ไม่ควรฟังเราอย่าไปฟัง นะครับ นะ ศาสนา นะครับเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรมและประเพณี ศาสน สถานต่างๆนะครับ ศาสนาพุทธ ก็มีวัฒนธรรมมีประเพณี นะครับที่ มีความสวยงาม นะครับ แล้วก็มีความเป็นมาอย่างยาวนาน นะ ศาสนากับสังคมเนี่ย นะครับเป็นของคู่กันมา เป็นเวลานานนะครับนักเรียน ดังนั้นศาสนา ก็มีความสำคัญ ต่อสังคมด้วยเช่นกันนะครับ เอามาดูครับศาสนาที่สำคัญในประเทศไทยนั้นมีศาสนาอะไรบ้าง นะครับ มีศาสนาพุทธใช่ไหมครับ พระพุทธศาสนา ครับศาสนาอิสลาม นะต่อมาก็คือศาสนาซิก นะครับแล้วก็ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับนี่ก็คือศาสนาใหญ่ๆที่ยังมีอยู่ในประเทศไทย นะครับ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมครับ ต่อ ศาสนิกชนอื่น ในสถานการณ์ต่างๆนะสำหรับพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธเนี่ย นะครับเราสามารถปฏิบัติตนได้ด้วยการรักษาศีลห้า นะมีอะไรบ้าง นะครับ เราต้องไม่ทำลายชีวิต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะครับ สองห้ามลักขโมย ไม่ว่าตั้งแต่ของสิ่งนั้นมีราคาเพียง1 บาทขึ้นไป นะครับเราก็ไม่ควรที่จะขโมย ห้ามผิดประเวณีนะครับหรือห้ามผิดในกาม นะครับ เช่น ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น นะครับ ห้ามพูดปดพูดยุยงให้เกิดความแตกแยก นะครับ ไปนินทาคนอื่น นะครับมาเล่าให้คนอื่นฟังอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ควรพูด หรือทำให้คนสองคนนั้น แตกกัน หรือ พูดนะครับเพื่อ เกิดความไม่สามัคคี ในหมู่คณะ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรจะทำ นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถพบเห็นได้ ในโลกปัจจุบัน นะครับเรียกว่าโลกออนไลน์ หรือ อะไรครับตาม อะไรครับ Facebook YouTube นะครับสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเราก็สามารถพบเห็นได้นะครับ ดังนั้นเราต้องพิจารณาด้วยว่า เราควรเชื่อไหม นะครับเพราะจะมีบางกลุ่มที่ทำให้เราเกิดความแตกแยกกัน นะ ต่อมาครับห้ามเสพของมึนเมา อะไรครับมีอะไรบ้างเหล้าสุราใช่ไหม แอลกอฮอล์ต่างๆทำให้เกิดความมึนเมา สาโทสาเก นะครับพวกนี้ก็ เราอย่าไปยุ่งครับ นะ นี่ก็คือการปฏิบัติตนง่ายๆครับนักเรียนตามหลักพื้นฐาน ของ พระพุทธศาสนา นะครับ นักเรียนทำได้5ข้อนี้ นักเรียนก็จะมีความสุขมากครับนักเรียน นะ มีความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างมากเลย นะเราอยู่ของเราเราไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราไม่ไปรังแกสัตว์ไม่ไปตกปลาไม่ยิงนก นะครับอยากตกปลาจริงๆนะครับนักเรียนทำยังไง โอ้มันห้ามไม่ไหวแล้วอยากตกปลาโทรศัพท์ครับโหลดเกมตกปลามานะแก้ขัดไปก่อน นะครับเราอย่าไปเบียดเบียนชีวิตจริงของเขา นะครับ เห็นไหมครับง่ายๆนักเรียนก็สามารถที่จะ อยู่ได้แล้ว นะ ใครมาด่าเรา ใครว่าเราเราเฉยไว้ครับนักเรียนเราอย่าไปโต้ตอบ เราอย่าไปด่าเขา นะครับเราอยู่เฉยๆ เห็นไหมครับเราก็มีความสุขนะ ใครจะว่าอะไรก็อ้าวเหรออ้าวเหรอเหรออย่างเดียวครับ เราอย่าไปโต้เถียง เขาด่าเราได้เขาว่าเราได้เขานินทาเราได้เขาไม่มีความสุขครับนักเรียน ถ้านักเรียนอยากมีความสุขจริงๆนักเรียนต้อง อ้าวเหรออย่างเดียวนะฮะอย่าไปเถียงเขานะครับ ไม่ผิดลูกผิดเมีย นะครับนักเรียนใบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น นะครับไม่มีเรื่องชู้สาวนะครับถึงนักเรียนถึงวัยอันควรแล้วนักเรียนก็ ต้องรักครอบครัวนะครับนะมีครอบครัวก็ต้องรักครอบครัว ไม่ดื่มเหล้า ใช่ไหมครับ นักเรียนเคยเห็นคนขี้เหล้าไหม เวลาเมาเป็นยังไงครับ นะดูไม่ได้เลย นะครับข้ามไหนนอนนั่น นะ เมาตรงไหนกินตรงไหนเมาตรงนั้นนอนตรงนั้น แม้แต่กองขยะก็ยังนอนได้ นักเรียนอยากเป็นแบบนั้นไหม นะครับ ไม่ลักขโมย นักเรียนครับอยากได้อะไรนักเรียนก็ต้องเก็บตังค์ด้วยของตัวเองนะครับทำงานเก็บเงิน นะครับแล้วก็ไปซื้อเอานะไม่ใช่ว่าอิจฉาเขาอยากได้ของเขาแล้วเราขโมยของเขามานะครับไม่ควร นะ ต่อมาครับศาสนาต่อมานักเรียน ก็คือศาสนาคริสต์ครับ ศาสนาคริสต์นั้นเขา สอนอะไรบ้าง เรียกว่าศึกษาบัญญัติ10ประการ นะครับ สำคัญเลยคล้ายๆกับศีลห้าของเรานักเรียน ของเขามีอยู่10ประการครับ เรียกว่าบัญญัติ10ประการนั่นเอง พระเยซูคริสต์ทรง กล่าวไว้ว่า หนึ่ง ห้ามมีพระเจ้าอื่น นะครับอันนี้ก็คือบุคคลของ เรียกว่าศาสนิกชนของ ชาวคริสต์นะครับต้องไม่มีพระเจ้าอื่น นะ ไม่ศรัทธาในพระเจ้าองค์อื่น นะครับต้องศรัทธาพระเจ้า องค์เดียวของเขา นะครับ สองห้ามกราบไหว้เคารพรูปเคารพบูชา อะไรก็ตามที่เป็นรูปเคารพห้ามกราบไหว้ นะครับ ห้ามกราบไหว้ สาม อย่าเอ่ยพระนามพระเจ้าเล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพระนามของพระเจ้าพระเยซูหรือพระเจ้า ของศาสนาคริสต์นะครับห้ามกล่าวเล่นๆนะ ต่อมาครับให้รักษา วันสโต วันสบาโตนะครับเป็นวันบริสุทธิ์ นะครับต้องรักษา นะ ให้นับถือบิดามารดา นะครับ เหมือนศาสนาพุทธไหมฮะต้องนับถือบิดามารดาเพราะอะไรครับเพราะบิดามารดาของเรานั้น เปรียบได้ดังพระพรหม เป็นพระพรหมเป็นพระอรหันต์ นะครับเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้นว่า ให้กราบได้เหมือนกราบพระสงฆ์ เรากราบพระสงฆ์แบบไหนครับเรากราบ3 ครั้งแบบแบมือใช่ไหมครับ เรากราบพ่อเรากราบแม่เราก็สามารถที่จะกราบแบบแบมือได้เพราะท่านเป็นพระ เป็นพระพรหมเป็นพระอรหันต์นะครับ สองศาสนานี้มีความคล้ายคลึงกันใช่ไหมครับให้นับถือบิดามารดาแน่นอนแหละนะครับทุกศาสนา ต่อมาครับ อย่าฆ่าคน ศาสนาคริสต์อย่าสอนว่าอย่าฆ่าคนพุทธสอนว่าไงครับ ห้าม ผิดศีลข้อที่1ใช่ไหมห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมครับ อย่าผิดศีลประเวณีมีความคล้ายคลึงกับ ศาสนาพุทธแล้วเห็นไหมครับเข้ามาสู่ศีลห้าละ นะไม่ลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จ คล้ายๆอะไรครับอย่าพูดปดนั่นเอง นะ ศาสนาคริสต์เนี่ยสอนว่าอะไรก็ตามเราอย่าไปเป็นพยาน นะเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะแต่เราต้องมีเหตุและมีผลมีความถูกต้อง นะครับ ห้ามเป็นพยานเท็จ ถ้าเราไป ดูหนังเนี่ย นะครับ ดูหนัง ฝรั่งเนี่ยเวลามีขึ้นศาลเนี่ยนักเรียนต้องสังเกตดีนะฮะก่อนขึ้นศาลเนี่ยเขาจะให้พยานเนี่ยเอามือไปจับอะไรครับไปจับคัมภีร์ไบเบิลนะว่าจะไม่พูดปดจะให้การเป็นความจริงใช่ไหมครับเห็นไหม นะครับ ต่อมาครับบัญญัติสุดท้ายก็คืออย่าโลภของเพื่อนบ้านก็คล้ายๆคลึงกันครับอย่าโลภอย่าเอาของผู้อื่น นะแต่ของศาสนาพุทธเป็นไงครับ เหมารวมเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือจะเป็นใครก็ตามห้ามเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน นะครับ ศาสนาคริสต์ก็คล้ายคลึงกันว่าอย่าโลภอย่าเอาของคนอื่นมานะครับก็คือเพื่อนบ้าน บ้านฝรั่งเขา นะใกล้ๆกันติดกันนะครับก็อย่าไปเอาของเขามานะครับ นี่ก็คือ ศาสนา คริสต์นะครับ ถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงของเราอย่างมากนะครับ ต่อมาครับศาสนา อิสลาม นะครับวันนี้อาจารย์ขอนำเสนอแค่ ตามศาสนาใหญ่ๆที่ยังอยู่ในสังคมเราที่ เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ นะครับมีบทบาทในสังคมเรามาก มีบทบาทอิทธิพลนะครับใน สังคมปัจจุบันเรา ก็คือศาสนาอิสลาม นะครับ ศาสนาอิสลามศึกษาอะไรครับศึกษาข้อห้ามและข้อปฏิบัติต่างๆ นะอิสลาม ก็จะมีความคล้ายคลึงกับศาสนาคริสต์นะครับอยู่บ้าง นะถ้าเราไปศึกษาในเรื่อง ศาสนาให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสพระอาจารย์จะมา อธิบายนะครับ ต่อไป ศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ สอนว่าห้ามกราบรูปเคารพหรือบุคคลใดๆทั้งสิ้น นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นรูปเคารพ ไม่ควรกราบไหว้บูชา ต่อมาครับ ห้ามคุมกำเนิดทุกวิธีการ ห้ามคุมกำเนิดนะฮะ หรือว่าเป็นผิดเลยนะครับใครไปกินยาคุมนี่ก็ผิดนะฮะ ทำ หมันก็ผิดนะครับถ้าบอกว่าห้ามคุมกำเนิดทุกวิธีการเนี่ยทำหมันก็ถือว่าเป็นการคุมกำเนิดเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับห้ามเผาศพ ศาสนาอิสลามจะไม่มีการเผาศพครับนักเรียนจะฝัง ไม่มีพิธีการใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตายเช้า ต้องฝังภายใน24 ชั่วโมง นะครับอิสลามนี้ ต่อมาครับ ข้อที่4ห้ามดื่มสุราเบียร์และของมึนเมาใดๆนะครับนี่คือข้อห้ามเนี่ยเหมือนกับศาสนาพุทธไหมครับคล้ายคลึงกัน นะครับห้ามดื่มสุราเบียร์และของมึนเมา หรือห้ามดื่มสิ่งเสพติดนะครับ ใครที่ดื่มสุราเนี่ยนักเรียนจะเห็นอยู่แล้วแหละพระอาจารย์พูดตลอดว่าใครเมาเนี่ยเมาเหล้าเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆที่มันไม่น่าดู นะครับ นะบางคนอาจเมาแล้วก็โวยวายเมาแล้วอาจจะหาเรื่องเมาแล้วอาจจะทำให้ผิดทุกอย่างเลยนะครับ ใครผิด ข้อดื่มสุรานี่นักเรียนสามารถผิดได้ทุกข้อเลยเพราะมันจะผ่านไปหมดเลยนะครับนักเรียน ต่อมาครับ ห้ามเล่นการพนัน นะ อันนี้เขาหยิบมาคือห้ามเล่นการพนันแต่ของพุทธเราเป็นไงครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกอย่างนะครับ นะ ไม่เจาะจงว่าจะเป็นพนันไฮโลอะไรก็ตามที่เป็นการพนันปันแปะก็เป็นพนัน นะเล่นหวยก็เป็นการพนัน นะครับแต่ศาสนาพุทธหมายรวมว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะครับ ต่อมาครับนักเรียน การปฏิบัติตนตามหลัก ธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือครับ นะ ในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง นะครับในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงและการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับนักเรียน นะ ซึ่งก็มีอยู่ทาง สายกลาง นะครับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรียกว่าทางสายกลางมีอะไรบ้างครับนักเรียน นะพอประมาณ มีเหตุผล ใช่ไหมครับมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นะ สามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมครับที่เราเรียนในวิชาสังคมก็มีความใกล้เคียงกัน ก็คือความรู้นะครับมีอะไรครับมีความรอบรู้มีความรอบคอบมีความระมัดระวัง นะครับ เราต้องมีคุณธรรม นะง่ายๆ คุณธรรมในใจต้องมีความซื่อสัตย์เป็นอันดับแรกครับนักเรียน คนทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ นะ ซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น นะครับมีความขยัน มีความอดทนและก็ต้องมีสติปัญญา และเราต้องรู้จักการแบ่งปันด้วยครับนักเรียน นะครับต้องแบ่งปันด้วย ต่อมาครับเหล่านี้จะนำไปสู่ เศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ความสมดุล นะครับพร้อมกับ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่จะเกิดขึ้น การดำรงชีวิตแบบพอเพียงครับนักเรียน อะไรบ้าง ก็คือการผลิต นะอาการพึ่งตนเองหรือเลี้ยงตนเองได้นักเรียน การพึ่งตนเองการเลี้ยงตนเองได้นั้นเนี่ย นะครับ เช่นการผลิต นะเพื่อกินพอใช้ในครอบครัวนะครับ หากเหลือก็จึงนำไปขายหรือไปแจกจ่าย นะครับเช่นการปลูกผักสวนครัว นักเรียนถ้าเกิดนักเรียนอยู่กับไปชนบทเนี่ยเขาจะมี บ้านรั้วติดกันเนี่ยเขาจะปลูกผักไว้ครับ แบ่งปันกันเช่น บ้านพระอาจารย์ปลูกผักนี้บ้านเรียนปลูกผักนี้บ้านสองบ้านนี้อยู่ใกล้กัน ใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกัน นะ มันเหลือมากเราก็ไปขายนะครับ ต่อมาครับไม่เน้นการแข่งขัน นะ เรา อย่าไปแข่งขันกันมาก นะครับแต่ นะเพราะอะไรครับ ก็คือการไม่เน้นการแสวงหาความสุขทางวัตถุนั่นเอง แต่เน้นการหาความสุขทางใจ นะทำจิตใจให้สงบ นะ วัตถุ เกิดขึ้นได้ ดับสูญได้แต่ความสุขทางใจนั้นมันอยู่กับเราตลอดชีวิต นะครับ เราอย่าไปแสวงหา วัตถุมานะครับให้เป็น นะของเรามากมาย นะเมื่อมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับเมื่อมันพัง เราก็ทุกข์แล้ว นะครับฉะนั้นเราต้องมาเน้นหาความสุขทางใจให้มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินทางสายกลาง ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือยเกินฐานะของครอบครัว นะครับมี10ใช้100ก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับหลักธรรม นะครับที่สอดคล้อง กับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเรียนในวิชา สังคมต่อไปนะครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร นะครับอาจจะมีกล่าวไว้นะ สันโดษ นะครับสันโดษ ก็คืออะไรครับความพอใจ นะของคนนะครับความพอใจของคนซึ่งก็มีอยู่3อย่าง นะหนึ่ง ยถา ลาภสันโดษ นะครับคืออะไรครับก็คือความยินดี ตามที่ได้มาโดยชอบธรรม นะครับ ยินดีในสิ่งที่เราได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่ใช่ว่าได้มาด้วยการไปขโมยของคนอื่นมาเป็นของตนเอง นะครับ ข้อที่สองก็คือพระสันโดษความยินดีตามกำลังที่ตนมีอยู่ นะครับ เรามีเท่าไหร่ เราก็ต้องยินดีนะครับไม่ใช่ว่า มีอยู่แค่นี้เราไม่พอใจมีความทุกข์อยากได้อีกไปแสวงหาอีก นะครับ มันก็กลายเป็นมีความทุกข์ทางใจขึ้นมา ไม่พอใจไม่มีความพอใจในตนเอง นะครับ นะเราเลือกเอาว่าเราจะมีความสุขหรือเราจะมีความทุกข์นะครับ ต่อมาครับ ยถา สารุปะสันโดษนะครับความยินดีตามสมควร นะครับแก่ภาวะความเป็นอยู่ของคน นะครับนี่ก็คือหลักสันโดษนะครับ ถ้าเราทำได้3อย่างนี้นะครับก็จะมีความสุขมีความพอใจ นะครับ ต่อมาครับก็คือ ที่หิสุข นะครับความสุขของชาวบ้านมีกี่ประการ นะครับเรามาดูหลักการง่ายๆว่าชาวบ้านเขามีความสุขอย่างไรชนบทเขามีความสุขอย่างไรเขาอยู่กันได้ นะครับแต่ยุคปัจจุบันนี้พระอาจารย์ไม่แน่ใจว่า ชาวบ้านจะมีความสุขไหมนะครับ บางคนก็นะฮะสถานการณ์ปัจจุบันนี้นักเรียนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ที่สุขความสุขของชาวบ้านมี10ประการก็คือ1สุขที่เกิดจากการมีทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรม ไหมครับ นะ สุขที่เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์เพื่อเลี้ยงชีพและบำเพ็ญประโยชน์ เห็นไหมครับ มีความพอใจตรงไหนบ้าง เรามีความพอใจแบบนี้ไหม สุขที่เกิดจากการไม่เป็นหนี้นะครับที่กล่าวไว้ว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ นะครับต่อมาก็คือสุขที่เกิดจากความประพฤติ ไม่มีโทษ การใช้ชีวิตของตนเอง ไม่ไปทำความเดือดร้อนผู้อื่น ไม่ไปสร้างความเสียหายผู้อื่น เห็นไหมครับ เราก็จะมีความสุข นี่คือการหลักการง่ายๆความสุขของชาวบ้าน นะครับ ซึ่งมีอยู่4ประการถ้านักเรียนทำได้เราก็จะมีความสุขเหมือนกัน นะครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องเอาตัวสันโดษกับขี้หิสุขนั้นมา ปรับให้มันอยู่ ทางสายกลาง นะครับเราก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตของเราได้แบบ พอเพียง นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครับพระอาจารย์ก็ได้เสนอในเรื่องวิชาของ ศาสนาสัมพันธ์ นะครับธรรมะกับสังคม นะ ซึ่งเป็นของคู่กันนะครับว่าธรรมะทุกศาสนา ศาสนิกชนของแต่ละศาสนา นะครับ ก็มีอิทธิพลกับสังคมอยู่อย่างมาก นะครับแต่ แล้วแต่ศาสนิกชน นะครับนักเรียนนับถือศาสนาไหนเราก็ นำศาสนานั้นนำคำสอนนำหลักธรรมนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะครับ อาจารย์ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนักเรียน นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ ก็ คงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ